อยากกินสิท่า เดี๋ยวรอพ่อคลุกเสร็จแป๊บนึงนะ แน่ มองหน้าอีก ฉันให้แกกินเยอะกว่าฉันเลยนะ เอา กินโลก อะไรของตัวเองหมดแล้วไม่แย่งเหรอฮะ
ไอ้นิว
เข้ามาเลยไอ้ฉันไม่ได้ล็อก
คูก้าครับ คูก้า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 
ไอ้นี่แทนที่จะทักฉันก่อน
ก็คูก้าน่ารักกว่าแกนี่ว่าอ่ะ ฉันซื้อข้าวเหนียวไก่มาฝากได้กินอะไรหรือยัง
ยังเลยช่วงนี้ตกงานเลยต้องประหยัดอ่ะ
เอองั้นก็กินซะแล้วไม่มีโรงงานไหนเรียกตัวเลยเหรอ
เออไม่รู้ต้องรอถึงเมื่อไหร่เนี่ย
เอานี่ฉันซื้อมาให้แกนะยังจะแบ่งหมาอีก
ทำไงได้ล่ะหมามันทำงานไม่ได้เนี่ยนะกูกล้านะฉันเองเงินก็จะหมดแล้วก็คิดอยู่ว่าจะทำอะไรกินก็ได้ข้าวเหนียวไก่ทอดแกนี่แหละ
เออ ต่อไปฉันก็มาหาแกบ่อยๆไม่ได้แล้วนะจะกลับบ้านต่างจังหวัดอะ
ฉันต้องเหงามากแน่ๆเลยว่ะกูก้าพี่ไอเขาจะไม่มาเล่นกับเราแล้วนะ
ฉันก็คงคิดถึงแกทั้งคู่นั่นแหละ เออนิวแกตกงานอยู่ไม่ใช่หรอฉันกำลังจะกลับบ้านต่างจังหวัดอยู่พอดีไปเป็นยามแทนฉันไหม
เฮ้ยทำ กูก้าพ่อจะมีงานทำแล้วนะลูกไม่อดแล้ว เดินทางปลอดภัยนะครับ
อ๋อ นี่รปภคนใหม่ใช่ไหมครับ ชื่ออะไรล่ะ
ชื่อนิวครับ
งั้นฝากดูแลบริษัทให้ดีด้วยนะ
ครับผม
กินอะไรดีอะเลิกงานละ
สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ค่ะ เออ แล้วคนเก่าไปไหนอะพลอย ที่ชื่อไอซ์ใช่ไหม
เห็นว่าเขาลากลับบ้านไปแล้วนะ
อ๋อ เออเราชื่ออะไรอะคะ
ผมชื่อนิวครับ
อืมเวลาให้ยกของอะจะได้เรียกชื่อถูกไปพลอย
เฮ้ยฉันลืมล็อกห้องเหรอวะ ก็ไม่นี่ ครูก้า พ่อมาแล้วลูกเป็นไงลูกคิดถึงพ่อไหม เฮ้ย เฮ้ยครูก้าใครทำอะไรลูก ครูก้า พ่อขอโทษนะลูก ไม่น่าปล่อยให้ครูก้าอยู่ห้องคนเดียวเลย เจ็บไหมลูก
นั่นหมาใครเหรอ
หมาของผมเองครับหัวหน้า พอดีอยู่บ้านไม่มีคนดูแลแต่ผมจะผูกไว้ไม่ให้ไปยุ่งในบริษัทเลยครับ
ดูแลให้ดีล่ะ
หมาใครอะรปภ.ให้มันเข้ามาได้ไงอะ
หมาผมเองครับ
ฮะ แล้วเอามาทำไมอะเกิดมันขี้เยี่ยวขึ้นมาจะทำยังไง
แต่ผมเอาไว้ในบ้านไม่ได้จริงๆครับเมื่อวานมันเพิ่งโดนทำร้ายมาต้องป้อนยานะครับ
โอ้โห น่าสงสารน่ะ
แกจะไปสงสารทำไมเนี่ยมันก็แค่หมาป่ะ
แต่เมื่อกี้ผมแจ้งหัวหน้าไปแล้วนะครับท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร
งั้นอ่ะก็อย่ามาสร้างความเดือดร้อนให้ฉันก็แล้วกันไม่งั้นฉันจะให้ไล่ทั้งหมาทั้งคนออกเลย
ขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคะ เขาคงไม่เคยเลี้ยงสัตว์อะ ว่าแต่น้องชื่ออะไรอะคะ
ชื่อครูก้าครับเขาว่างก็แวะมาเล่นได้น้องไม่กัดครับ แกอย่าซนนะครูก้าฉันไม่อยากให้แกอยู่บ้านคนเดียว
แล้วเรื่องหมาที่เอามาเป็นไงบ้าง มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่มีปัญหาเลยครับครูก้าเขาจำหน้าคนในบริษัทได้หมดแล้วก็เลยไม่เห่า
โอเคครับไป
เออกำลังไป
อะไรเนี่ย
พลอยฉันเหม็นกลิ่นหมารปภ.อ่ะ
แกคิดไปเองหรือเปล่า ฉันไม่เคยได้กลิ่นเลยนะ
แกอ่ะจมูกไม่ดีหรือเปล่า
ฉันก็เคยคุยกับพี่นิวอยู่นะ เขาก็บอกว่าเขาก็อาบน้ำให้ครูก้าอยู่บ่อยๆ ฉันไปเล่นก็ไม่เคยเห็นได้กลิ่น
มาอยู่ได้ไม่กี่วันเข้าข้างหมาซะแล้ว อะไรเนี่ย หรือว่า ไอ้นิวทำไมไม่ดูหมาดีๆอ่ะปล่อยให้มาฉี่ราดอย่างนี้ได้ไง
ไม่น่าใช่นะครับครูก้ายังล่ามไว้ที่เดิมอยู่เลย
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลยนะหมาแกฉี่สกปรกแบบนี้ฉันจะฟ้องหัวหน้าให้ไล่ออกทั้งคนทั้งหมาเลยคอยดู
ใจเย็นๆก่อนปุ้ยครูก้ายังอยู่ที่เดิมอยู่เลยนะ
แกคิดว่ามันจะอยู่ตรงนั้นทั้งวันเลยหรือไงตอนที่มันปล่อยหมาก็คงมาฉี่เรี่ยราดแบบนี้แหละจะเจอดีแน่นิว
เชิญครับ นั่งก่อนครับ